มาแล้วนะคะ YouTube ค่ะได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับ MV เพลง Love Sick Girl นะคะของสี่สาว Blackpink ค่ะที่เพิ่งจะถูกปล่อยออกมานะคะในวันที่ 2 ตุลาคมค่ะพร้อมกับ The Album นะคะซึ่งก็เป็นอัลบั้มเต็มครั้งแรกของพวกเธอค่ะโดยทาง YouTube ค่ะได้บอกกับ Manila Bulletin Entertainment นะคะเมื่อวันที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะว่า MV เพลง Love Sick Girl นะคะมีผู้เข้าชม 24 ชั่วโมงแรกค่ะมีจำนวนนะคะสูงถึง 61.4 ล้านวิวกันเลยทีเดียวค่ะซึ่งถือได้ว่านะคะเป็น MV ค่ะที่มียอดวิวนะคะ 24 ชั่วโมงแรกเนี่ยมากที่สุดเป็นอันดับที่ 6 บน YouTube อีกด้วยค่ะ และถ้าดูจากตรงนี้นะคะแน่นอนค่ะว่าเพลงนะคะทั้ง 5 เพลงของสี่สาว Blackpink ค่ะก็มียอดวิวนะคะดีทุกๆเพลงเลยค่ะโดยตอนนี้นะคะอัปเดตล่าสุดนะเพลงที่ดีที่สุดของพวกเธอค่ะก็คือเพลง How You Like That นะคะซึ่งก็ทำสถิติเอาไว้นะคะใน 24 ชั่วโมงแรกค่ะอยู่ที่ 86.3 ล้านวิวนะคะตามมาด้วย Ice Cream ค่ะ 79 ล้านวิวนะคะแล้วก็ Love Sick Girl ค่ะก็ 61.4 ล้านวิวนะคะในขณะที่ Kill This Love ค่ะทำได้ 56.7 ล้านวิวค่ะส่วน Ddu-Du Ddu-Du นะคะก็ทำได้ค่ะ 36.2 ล้านวิวภายใน 24 ชั่วโมงแรกค่ะและนี่นะคะก็เป็นนะคะอัปเดตล่าสุดค่ะที่ทาง YouTube นะคะมีการออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับเพลง Love Sick Girl ค่ะ 24 ชั่วโมงแรกค่ะทำไปได้นะคะ 61.4 ล้านวิวนั่นเองค่ะก็ปรบมือรัวๆนะคะให้กับความพยายามของพวกเรานะคะที่ได้นะคะช่วยกันอย่างเต็มความสามารถค่ะก็เก่งมากค่ะสุดยอดทุกคนเลยนะคะก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า